โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Yu-Gi-Oh! Master Duel กันต่อนะฮะ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คใหม่ล่าสุดกัน ซึ่งนั่นก็คือ Return of the King นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นธีมของ Red Demon แต่ว่ามันก็จะรวมพวกไอเทพสถิตธรณี แล้วก็จะมี clan ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอย่างทิสติน่าด้วยนะฮะ ก็ถ้าหากว่าถามว่าใครชอบเล่น Red Demon เนี่ย ผมว่าไม่ควรที่จะพลาดแพ็คนี้นะครับ เพราะว่าไอ้การ์ดเสริมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลย ยกตัวอย่างเช่นไอ้ Red Range เนี่ยก็มันสามารถที่จะเอาไว้แบบนอกจากจะล้างสนามได้แล้วเนี่ยยังทำให้ไอ้ตัวของ Red Demon เนี่ยไม่รับผลของการ์ดอะไรแบบนั้นด้วยนะฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะรีใช้ได้ค่อนข้างบ่อยเลย ไม่ใช่แค่นั้น อย่างการ์ด Time to Stand Up เนี่ยถ้าหากว่ามันอยู่ในสุสานนะฮะเราก็จะสามารถที่จะ banish เพื่อ negate การสั่งใช้งานได้ ถ้าหากว่าเราควบคุม monster เผ่ามังกรธาตุมืดที่เป็น synchro level สิบ หรือว่ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เรียกได้ว่า Red Demon เนี่ย ดูแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็มันมาพร้อมกับพวกไอ Resonator ชนิดใหม่นะฮะที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในตัวของเกมนี้ แต่นั่นก็ถ้าหากว่าทุกคนไม่สนใจอ่ะบอกว่าโอ้โหไอเทพสถิตธรณีแบบใหม่เนี่ยก็ดูดีนะอ่าเพราะว่ามันจะทำให้ไอ deck เทพสถิตธรณีแบบปกติเนี่ยคือแบบเก่งขึ้นแบบจมเลย แต่ว่ามันก็ต้องใช้การ์ดใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะก็หลักๆคือ สาม อย่างเลยที่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือ Red Demon ใหม่ clan ใหม่อย่างทิสติน่าแล้วก็เทพสถิตธรณีนี่เอง โอเคถ้าว่าใครสนใจก็เปิดได้เลย แต่ว่าที่จริงผมสนใจแค่ ประมาณ สอง ใบ <laughs> แค่ สอง ใบในนี้นะ นั่นก็คือไอ้โทคุซาโนะชินเคียวจิน อันนี้ก็คือเป็นการส่ง monster จากบนมือหรือว่าสนามก็ได้ฮะ ให้เลเวลเท่ากับ สิบ แล้วเราก็จะได้ draw สอง ใบ และประเด็นก็คือการ์ดเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆ ไม่ได้จำกัด หนึ่ง ครั้งต่อ turn นะฮะ ดังนั้นแล้วสายทิ้งการ์ดจั่วใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบคล้ายๆพวก อะไรนะ ไอ้พวกไอ้เฟเบิล อ่าพวกเทพอสูรคำรนเนี่ยน่าจะชอบ แต่มันน่าจะไม่ได้ combo อะไรกับพวก Dark World สักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่ได้ถือว่าเป็นการส่งด้วยเอฟเฟกแต่ว่ามันเป็นการส่งด้วยแบบเป็น cost อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค พูดกันพอแล้ว มาเปิดกันเลยดีกว่า มีงบทั้งหมด เก้าพันสองร้อย อ่า ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมจริงๆ Let's go let's go จะได้เล่นอะไรกันเนี่ย รอบนี้ ถ้าไม่ได้เล่นก็จะได้ลองเอาไปจัดอย่างอื่นนะ โอ้โห ตัวหน้าปก มาแล้วฮะสำหรับสกาดราก้อนอาร์คฟีดหรือว่าสกา Red Demon ไอตัวนี้ก็ เอามาแทนไอตัว Red Demon ปกติก็ได้นะ เพราะว่าชื่อมันจะเป็น Red Demon อยู่แล้วนะฮะ ตอนอยู่บนสนามหรือว่าสุสาน แถมตอนที่เอาไว้ใช้เป็นวัตถุดิบ synchro ได้ เราจะสามารถทำลาย monster ที่ตั้งโจมตีทุกตัวของอีกฝ่ายได้ด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าทำลายฟรีเลย เป็นการแบบเคลียร์สนามก่อนบุก แต่เท่ดีชอบดีไซน์เก๊กท่าหล่อมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เล่นอะไรนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยดูเหมือนว่า จะไปทาง Red Demon หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบแต่ผมบอกไว้ก่อนนะถ้าหากว่าไปทาง Red Demon จริงๆเนี่ยผมยัง กำลังจะพูดว่าผมไม่มีการ์ดเลยแต่ว่าได้หนึ่งใน การ์ด Red Demon มาอีกแล้วซึ่งนั่นก็คือ Red Rising Dragon เฮ้ยถ้าหากว่าการ์ด Red Demon ออกเยอะผมก็อาจจะได้เล่น Red Demon ก็ได้นะในคลิปหน้า โอเค Book of Eclipse อันนี้ ถ้าหากว่าผมจะเอาไปใส่นะผมสามารถที่จะเอาไปใส่ deck พวกไอ เจ้าหญิงแห่งคำทำนายพวก Tarot Tray อะไรงั้นได้อยู่นะ Prediction Princess น่ะเอาไปใส่ได้หรือว่า deck Reverse ได้หมดเหมือนกัน เหมาะมาก โอเคใบถัดมาที่เป็น ultra rare ก็คือ Earthbound Fusion เป็นของพวกเทพสถิตธรณีนะฮะ โอ้โอ โอ้โอลุงเลย อะไรมันจะ ขนาดนั้นเรา เฮ้ยวันนี้มาวันนี้มาดีฮะวันนี้มาดีโอ้มาพร้อม super rare หนึ่งใบ โอ้โห ยู อาร์ เทพสถิตข้ารับใช้เทพสถิตธรณีจีโอกาชา ไอตัวนี้มันตัวใหญ่นะโอ้โหแล้วก็ได้ Earthbound Fusion อีกใบอืมชักจะกล้ำกลึงระหว่าง Red Demon กับเทพสถิตธรณีแล้วนะ อ่า Vision Resonator นะฮะถ้าหากว่าเราควบคุม monster ที่มีเลเวลห้าหรือว่ามากกว่าที่เป็น monster เผ่าความมืดที่อยู่บนสนามเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดนี้แบบพิเศษได้จากบนมือนะฮะแล้วก็เราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Vision Resonator ได้เทอละครั้งด้วยวิธีนี้ถ้าหากว่าการ์ดนี้ถูกส่งลงสุสานนะฮะเราจะสามารถ search เอาการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบที่กล่าวเกี่ยวกับ Red Demon Dragon จากใน deck ขึ้นมือได้ งั้นแสดงว่าใบนี้จำเป็นมากในการ search ไอ้พวกของเสริมจำเป็นต้องใส่สามเลย Red Range แล้วก็ Time to Stand Up จำเป็นต้อง search หาด้วยใบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ และประเด็นก็คือคราวก่อนเนี่ยผมได้การ์ดเสริม synchro อย่างมังกรแดงมาแล้ว น่าจะได้เล่นอยู่ Bone Demon กับ Soul Resonator เฮ้ย คือที่เปิดมาจนถึงตอนนี้ไม่มีไปทางทิสติน่าเลยนะ ไอ้การ์ด clan ใหม่อะแต่ว่าเอียงไปทาง Red Demon กับเทพสถิตธรณี มากๆ Bone Demon ถ้าหากว่าการ์ดนี้นะฮะ อยู่บนมือหรือว่าสุสานเราสามารถที่จะส่งการ์ดใบอื่นจากบนมือหรือว่าสนามลงสุสานเพื่อที่จะอัญเชิญการ์ดนี้แบบพิเศษได้ แล้วก็มันจะทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะอัญเชิญแบบพิเศษ monster จาก Extra Deck ได้ตลอดทั้ง turn ยกเว้น monster synchro เผ่ามังกรธาตุมืดเท่านั้น เราสามารถที่จะ target monster หนึ่งตัวที่หงายหน้าบนสนามของเรานะฮะที่มีเลเวลนะ แล้วก็ทำการส่ง monster เผ่า tuner ไปจะ monster tuner เผ่าปีศาจจากบนมือ หรือว่าใน deck ลงสุสานถ้าหากว่าทำสำเร็จการ์ดนี้จะมีเลเวลลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้น โดยเกี่ยวกับ monster level ตัวนั้น by หนึ่งโอเค โอเค เข้าใจเข้าใจลดเลเวลเพิ่มเลเวลได้ เป็นตัวปรับจูนเลเวล เอาล่ะ ถ้าไม่ได้ทิสติน่ามาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมก็อยากจะได้ให้มันเป็นธีมเดียว เออ ให้มันได้เป็นธีมธีมเดียวไปเลยอ่ะ อ่า Bone Demon อีกแล้ว ดีมาก อ่านั่นไงมาแล้วหนึ่ง Fallen of the Tistina แต่ว่าได้ใบเดียวไม่มีความหมายอะเพราะว่ามันจะต้องได้ตัวหลักแล้วก็ได้ตัวอะไรให้มันเยอะด้วย ตัวหลักกับคีย์การ์ดในการเล่น ไม่ได้ก็คงเล่นไม่ได้ Red Demon ผมไม่มีการ์ดก็จริงนะ แต่ว่าถ้าหากว่าได้จากแพ็คนี้เยอะเราเล่นได้ เราเล่นได้ Synchro Frostbacks โอเค น่าจะไปทางสอง clan นั้นมากกว่าละ แล้วก็แพ็คนี้เราได้ ยู อาร์ มาถึงสามใบ ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะ แล้วก็ได้ transaction rollback สำหรับอันนี้นะฮะ มันจะเป็นการเล่นกับกับดักของสุสานอีกฝ่าย แล้วก็ของสุสานเราเองนะฮะ แต่ว่าทุกครั้งที่เล่นเนี่ย เราจะต้องจ่าย life point ครึ่งหนึ่งนะ คิดให้ดีนะ แต่ว่าผมมองว่ามันเป็นการ์ดใบหนึ่งที่น่าสนใจมาก ถ้าหากว่าจะเล่นกับ deck ที่เน้นกับดักอย่างพวกไอ้ไลบาลิน อ่า รู้อยู่ไอ deck ที่ผมเกลียดมากไอ deck ตั้งบอร์ดของพวก ไอพวกเจ้าหญิงแห่งปราสาทอ่ะ เออโคตรโคตรโคตรแบบ ถ้าหากว่าเจอเขาตั้งหลักได้เนี่ยเล่นยากเพราะว่าเขารีทรัพยากรง่าย แล้วก็ไอตัวเนี้ยยิ่งทำให้รีง่ายเข้าไปใหญ่เลย ถึงแม้จะจ่ายอะไรครึ่งนึงอ่ะ แต่ว่าโอ้ผมได้หลายใบอยู่เหมือนกันนี่หว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้หกใบ ได้ ยู อาร์ มาหกใบ เยอะเยอะเยอะเฮ้ย ยังไม่แผ่วยังไม่แผ่วยังได้อยู่ ยังได้อยู่ฮะ ไม่แผ่วเลย อันนี้อย่างน้อยก็ เอส อาร์ แล้วล่ะอ่าอย่างน้อยก็ เอส อาร์ แล้วหนึ่ง Play of the Tistina โอ้โอเค แล้วก็เทพข้ารับใช้เทพสถิตเทโรนี Geo Griffon น่าจะได้เล่นอาจถ้าหากได้เยอะอาจจะได้เล่นทั้งสองเลยนะ อาจจะได้เล่นทั้ง Red Demon แล้วก็รวมถึงเทพสถิตธรณีด้วย โอ้โห Earthbound Fusion สามใบแล้วฮะ ถ้าเกินก็ได้ย่อยแล้ว ถ้าเกินได้ย่อยแน่โอ้วันนี้ดวงดีว่ะ วันนี้มากับดวงเว้ย King Synchro โอ้โห Crimson Gaia ในช่วง main phase เราสามารถที่จะ search เอา Red Diamond Dragon หรือว่าการ์ดที่กล่าวถึงจาก deck หรือว่าสุสานกลับมาไว้บนมือได้ โอเค หลังจากนั้นก็คือยกเว้นตัวของ Crimson Gaia เอง หลังจากนั้นเมื่อ Red Demon Dragon ประกาศโจมตี เราสามารถที่จะเปลี่ยน monster ทุกตัวของอีกฝ่ายให้กลายเป็นความตั้งรับ ถ้าหากว่า monster บนสนามนั้นถูกทำลายจากการต่อสู้หรือว่าผลของการ์ด เราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษนะฮะ Red Demon Dragon หนึ่งตัวจากสุสานได้ เราสามารถใช้แต่ละเอฟเฟกต์ของ Crimson Gaia ได้เทอละครั้ง โหทั้งนั้นก็หมายความว่าตอน Red Demon Dragon ประกาศโจมตีนี่ก็คือพวกศัตรูอะไรเงี้ยจะต้องโดนจับคว่ำหมดเลย เสียดายที่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันมันจะโหดนะ แต่พอสมัยเนี้ยมันมี Monster Link ฮะ Monster Link มันไม่สามารถที่จะจับเปลี่ยนแนวได้ ดังนั้นเราไม่สามารถจะจับคว่ำด้วยพลังของ Crimson Gaia ได้ อย่างเช่นถ้าหากว่าเจอตัวของอโพโลซ่าเงี้ยก็จะต้องฆ่าอโพโลซ่าให้ได้ก่อน Transaction Low Black แล้วก็ตามด้วย โอ้โห แถมมาเป็นลุงอีก Demigod of the Tistina ไม่ได้เล่น แต่ได้แบบ งามเลยอ่ะ เออ ได้แบบขอบงามเลยไม่ใช่แค่ขอบเงินนะฮะ ขอบลุงอ่ะ อืม เฮ้ย วันนี้มาดีว่ะ ถ้าเทียบกับการเปิดแพ็คเมื่อรอบก่อนเนี่ย นี่ถือว่าดีกว่าเท่าตัวเลย Book of Luna Eclipse โอเค ตามด้วย Red Rising Dragon อีกใบ ขอบเงิน ดีดีมากดีมาก อาจจะได้เล่น Red Demon แล้วล่ะ เพราะว่าเราได้ตัว Red Demon หน้าปกมาแล้ว แต่ว่าผมไม่มี Red Demon ชนิดอื่นมากนะ เออ อาจจะต้องซื้อเอา แต่ว่าในหน้าปกมันมี Abyss อยู่นี่นะ ใช่ไหม โอ้โห จี โอ กาชาอีกแล้ว ผมต้องผมต้องได้ Red Demon Dragon Abyss แต่ผมไม่ต้องการเบเลียวนะ Red Demon Dragon เบเลียวนี่ไม่ต้องการ ส่วน Calamity เดี๋ยวสักพักในอนาคต มันจะโดนแบนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสนใจ ขี้เกียจ ขี้เกียจเก็บไว้ โอ้โห Demigod of the Tistrina แล้วก็ได้ ตัวของ Blade of the Tistina แล้วก็ได้ Crystal God Tistina โอ้โห ได้ตัวหลักของมันเลย ให้ตายเถอะจอร์ด มันชักจะเริ่มคละคละแล้วนะ แต่ไอตัวการ์ดดาบที่ผมอยากจะได้ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นน่ะไม่ได้เลย เออ ไอตัวดาบดอสองอ่ะ <laughs> ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ดาบดอสองนี่ผมว่ามันมันค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับ deck ที่แบบว่า combine level ได้สิบเงี้ย combine level ได้สิบได้ดอสองแบบง่ายๆเลย โอเค เทพสถิตไอ้ข้ารับใช้เทพสถิตธรณี จี โอ คลาเคน หลุง โอ้โห ดวง วันนี้ดวงดีเว้ย ถือว่าไม่แผ่ว โอเค Red Reboot อ่า ดีมาก ใบนี้ก็เก็บไว้เล่นกับได้หลาย deck นะฮะ เอาไว้แก้กับดักโดยเฉพาะ ครั้งนี้ได้ เจ็ดใบเลยเว้ย ได้มากกว่าแพ็คที่แล้วอีก แพ็คที่แล้วได้หก ครั้งนี้ได้เจ็ด โอเค ก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยแผ่วนะ เรายังเหลืออีกเยอะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย คือยังไงเกมเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะไอเก็บเพชรได้เกิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อยู่แล้วฮะ ยังไงมันก็ต้องเปิดอะ เพราะฉะนั้น ผมก็จะเปิด ไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ ทุกครั้งที่มีโอกาส แต่อาจจะมีบางแพ็คบ้าง ถ้าหากว่ามันจำเป็นต้องข้ามผมก็จะข้ามนะ บางแพ็คนะ บางแพ็ค บางแพ็คแบบผมไม่สนใจจริงๆเนี่ย แต่แพ็คนี้ผมชอบเพราะว่าผมชอบแจ็คแอตลาส เออ ผมชอบแจ็คนะ เราจะเป็น king เราจะเป็น king เราจะเป็น king Red Zone โอเคได้ของเสริมอีกแล้ว อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเมื่ออีกฝ่ายนะฮะสั่งใช้งานผลของการ์ดเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากว่าเรามี Red Demon Dragon หรือว่า Monster Synchro ที่กล่าวถึงไอ้ที่กล่าวถึง Red Demon เราจะสามารถทำลายการ์ดบนสนามได้หนึ่งใบ เราสามารถ target Monster เผ่ามังกรธาตุมืดที่ถูก banish อยู่อัญเชิญแบบพิเศษกลับมาได้และต้องเป็น Monster Synchro นะเราสามารถใช้แต่ละเอฟเฟกต์ของ Red Zone ได้ turn ละครั้ง คิดได้ง่ายก็คือ Red Zone เนี่ยมันก็คล้ายๆกับไอตัวแผ่นหินของ Black Magician แหละฮะ เอาไว้อัญเชิญพวกไอมังกรธาตุมืดเผ่า Synchro เฮ้ยมังกรธาตุมืดชนิด Synchro เออนั่นแหละ จากนอกเกมได้เรื่อยๆ turn ละครั้งแถมอีกฝ่ายสั่งใช้งานอะไรเราทำลายฟรี ผมเลยมองว่ามันคล้ายๆกับแผ่นหินของ Black Magician จริงด้วย โอเค พอแล้วนะ เพราะว่าไอ้ Red Reboot มัน limit สอง ไม่ต้องการมากกว่านี้แล้ว Red Reboot เนี่ย ถ้าได้มาอีกเราต้องย่อยละ เป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ที่ดี เอาไว้ต้านกับดักได้ Crystal God ทิสติน่าได้ไปไปมาๆได้แต่ทิสติน่าแล้วเว้ย หลังๆนี่พวกการ์ดเสริม Red Demon ไม่มาละ Earthbound Prison โอเค การ์ดสนามของเทพสถิต เฮ้ย โอ้โห buff พลัง ไป พลังมาแล้ว อ่า ก็คือเทพสถิตธรณีที่ถูกจองจำ Stone Sweeper น่าจะเป็นใบหลักเอาไว้เล่นเทพสถิต แล้วก็ได้ Red Rising Dragon ครบสามแล้ว ครบแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องมามากกว่านี้ละ Red Rising พอละ ไม่ต้องมาละ โอเค โอ้ย ทิสติน่าเนี่ยก็ได้เยอะแล้วนะ พอแล้ว ไม่ได้เล่นไงประเด็น Synchro Rumble Geogriffon อีกใบ Red Reboot เกินแล้ว เกินแล้ว พอแล้ว ไม่เอาแล้ว เจ้ามาทำไมเยอะแยะ Red Reboot เนี่ย โอ้ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ไม่แผ่วยังไม่แผ่ว Red Reboot เกินแล้วฮะ มีการ์ดหลายใบแล้วนะที่เกินเนี่ย ชักจะเกินเกินแล้ว โอ้โห นึกว่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้น เจ๋ง หันมา โอ้ในที่สุดก็ได้ฮะ โทคุซาโนะชินเคียวจินได้ละใบหนึ่ง เอาไว้รอรอเล่นก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่าเอาไปเล่นกับ deck ไหนดี combine level ได้สิบง่ายๆอย่างเงี้ยเออ อาจจะเป็น deck ที่มีแต่ monster level หกกับเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลห้าอย่างเงี้ย เลเวลเจ็ดเลเวลสามเลเวลสองเลเวลแปด ว่ากันไปแต่รู้ไหมผมคิดออก deck หนึ่งแล้วนะที่เอาไปเล่นได้แบบง่ายๆเลยนั่นก็คือ ไอ Artifact เพราะว่า Artifact มันมีแต่ monster level ห้า <laughs> Artifact มีแต่ monster level ห้าอะไรอย่างเงี้ย มัน combine level เป็นสิบง่ายดี หรือว่า deck level สิบไปเลยน่าจะได้ไหม มันไม่ได้บอกว่าต้องทิ้งกี่ใบใช่ไหมผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดเหมือนกันถ้าทิ้งใบเดียวได้ก็คือ นั่นก็คือไอ้พวก deck ไอ้เทพกลการก็เล่นได้ถ้าหากว่าทิ้งใบเดียวได้พวก deck monster level สิบเนี้ย เทพกลการโอเคคริมสันไกอาใบที่สอง เอาละหันมา โอ้ยมันเกินมาสองแล้วเลลีบูทกลายเป็น point ไปแล้ว ได้ point ย่อยละ ได้ point ย่อยแล้วโอ้ย โอ้ยห้าห้าใบแล้วเลลีบูทเนี่ยพอเฮ้อะ พอเฮ้อะ อ่าเริ่มแผ่วลงแล้วเห็นไหม สีเริ่มตกละ เลลีบูทมันจะมาทำไมเยอะแยะ คือแบบถึงเราจะได้ย่อยก็จริงฮะแต่ว่า ถ้าเราได้การ์ดที่เราต้องการไปเลยอ่ะมันจะดีกว่า มันจะดีกว่า โอเค Harmonic Synchro Fusion อันนี้เอาไปเล่นพวกเทพสถิตได้ โอเคโคคาแพ็กแอป แล้วก็โอ้โหฮาร์มอน Harmonic Synchro Fusion อีกแล้ว ไอ้โคคาแพ็กแอปนี่ไม่ได้อยากได้เลยนะแต่มันได้มาแล้วทำอะไรไม่ได้ แพ็คนี้ค่อนข้างเกลือละเริ่มหลังๆเริ่มแผ่วละ เราต้องชาร์จใหม่ เราต้องชาร์จพลังใหม่ ตอนแรกอุตส่าห์ได้ Red Demon มาเลยก็ดีอยู่อย่างไรก็อุ่นใจแล้วว่าเราได้มาใบหนึ่งอะ แต่ไอ้ Abyss ที่ผมอยากได้น่ะแม่งไม่ได้ตอนเนี้ย โอเค เนี่ยจะได้หรือเปล่าเนี่ย ขอร้องล่ะ สักใบ Red Demon Dragon Abyss Synchro Force Back Earthbound Prison แล้วก็ Transaction Low Black โอ้โหนั่นก็ได้ครบสามละ Transaction Low Black เนี่ยก็ กัดเน้นกับดักสินะ นี่ก็ถือว่าเกิน โอ้โห เกินครึ่งทางแล้วเริ่มแผ่ว พลังเริ่มน้อย พลังเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ตามกาลเวลา จะจัดได้สัก deck ไหม ถ้าถามว่าได้ไหมก็น่าจะ ได้สัก deck สอง deck อยู่หรอกฮะ แต่จะสมบูรณ์แค่ไหนขึ้นอยู่กับงบที่ต้องเพิ่มทุนเข้าไปอ่ะ เออ เราได้ point ย่อยอยู่หรอก เพราะว่าไอ้ Red Reboot เราได้เยอะเยอะเกินไป เยอะเกินไป ได้มาห้าใบ ถ้าเปลี่ยนสามใบที่เราได้ซ้ำเนี่ยเป็นใบอื่นเนี่ยจะดีมากเลย ใบไหนก็ได้ที่เป็น ultra ใบไหนก็ได้จริงๆ ไม่ว่า ขอแค่อย่าซ้ำ มันซ้ำซากเกินไป Book of Eclipse เนี่ยก็ชักจะเกินละ โอเค Red Demon ปกติ ผมยังไม่มี ได้มีมีไว้หน่อยก็เหมือนกัน Red Demon ปกติ แต่เราใช้ตัวหน้าปกก็ได้ เพราะว่าตัวหน้าปกมันก็ถือว่าเป็น Red Demon ตลอดอยู่แล้ว ถ้าอยู่บนสนามหรือว่าสุสานเงี้ย เจอเวอร์ชั่นสกา Red Demon Dragon สกา อืมฮึ Flowlet of Tristina อันต้า น่าจะแพ็คสุดท้าย Time to stand up เพิ่งใบแรกเอง เออ เพิ่งใบแรก ทั้งทั้งที่ว่ามันน่าจะเป็นใบที่ผมควรจะมีติด deck สักสองใบ มันเป็นใบคลายเวลาจำเป็นที่ดีมาก โอ้โห จีโอกาชาใบที่สามละ ตัวใหญ่นะ ไอจีโอกาชาเนี่ยมันเป็น ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากๆของเทพสถิตนะฮะ เข้าใจไหม มันไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยอ่ะ มันเป็นตัวใหญ่ที่แบบ โอเค ตอนนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ลุงออกแพ็คเดียว โอ้โหโอเค เกินละ ใบที่สี่ Red Zone ใบที่สอง ใบที่สาม Divine Domain เฮ้ยไม่ดิใบแรกหรือเปล่า น่าจะใบแรกใช่ไหมเออใบแรกแหละ ลืมดูว่าเมื่อกี้มัน new หรือเปล่า แต่ก็ดีละ ไปไปมามาเราอาจจะได้เล่นเป็นทิสติน่าเนี่ย เพราะว่าไอ้การ์ดของทิสติน่ามันยังมาไม่เยอะ เราอาจจะพอจัดได้บ้างอยู่ แต่ Red Demon อะไรเงี้ยมันยังมีการ์ด เก่าๆที่ผมไม่มี เหลืออีกล้นอยู่ แต่พวก Resonator เนี่ย จะพอไหมวะไม่พอนะตัวเดียว Resonator เราต้องได้แบบของแพ็คใหม่เยอะๆ หลังๆเริ่มเริ่มไม่ work แล้วนะเนี่ย point จะหมดแล้ว อย่างน้อยๆก็ออกมาเป็นตัวที่ข้าต้องการหน่อยเถอะ Synchro Force Back อันนี้เดี๋ยวก็คงได้ย่อยแน่ๆเลย มา สักหน่อยสักหน่อย โอ้ โอเคดีมาก Resonator Call Banishing Trap Hole สำหรับใบนี้ มันก็คือ Trap Hole แหละฮะ แต่ว่าเป็น Trap Hole เวอร์ชันตรงข้าม ก็คือไอ้ของเก่าอ่ะ เราจะสามารถที่จะฉุด monster ที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่ามากกว่าได้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันจะฉุดเป็น monster ที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าต่ำกว่า แต่ข้อดีก็คือมันจะถูกนำออกจากเกมในสภาพคว่ำนะฮะ โอ้ครบแล้วนะ Stone Sweeper เนี่ย ครบสามละ พอแล้ว ไปไปมามามันไปหนักทางไอ้เทพสถิตธรณีมากกว่าแล้วนะ เทพสถิตธรณีการ์ดน่าจะพอเล่นได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ใช่ น่าจะพอเล่นได้หลายระดับเลยแหละ <laughs> ไม่ใช่ระดับหนึ่งละ นี่ไงไอ้ Blade of Tistina อันนี้เราน่าจะได้เกินละ หรือไม่ก็พอดีละสามใบ ผมสับสนกับไอ้การ์ดอันต้า มันคล้ายๆกันไง มันดูเหมือนเหมือนกัน แม่มดป่าดำใบแรก โอเค ใบนี้ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีอยู่ อาจจะได้เอาไว้เล่นกับ deck อะไรสักอย่างอะแม่มดป่าดำเนี่ย แต่จริงๆผมอยากได้คลีเตอร์มากกว่า อยากได้คลีเตอร์มากกว่า อ๋อ ทุกคนฮะ แผ่วมาก ไม่ ไม่มีออร่าลุงละ หมดแรงแล้วล่ะ ดวงผมน่าจะแบบใช้ไปจนหมดละ ครั้งหน้าก็อีกสิบแพ็คสุดท้าย ลุ้นเอาแล้วกัน ตอนนี้ก็อย่างน้อยๆ ขอซุปเปอร์ดีๆ แม่มดป่าดำ Red Rising เกิน เกินละ เกินมาใบหนึ่งละ ได้เวลาไปย่อย โอ้ย โล่งโจ้งไม่เหลือ ไม่มีอะไรเลย เปิดมาตาแรกก็เหมือนจะดีนะ แต่อย่างที่ว่าแหละ โชคไม่อยู่กับใครจนถึงตลอดลอดรอดฝั่ง โชคมันเป็นสิ่งที่จะคอยกลั่นแกล้งเราเสมอ ถ้าแพ็คนี้ไม่ได้ ultra อย่างน้อยๆ แพ็คหน้าก็จะการันตี โอเค โทคุซาโนะชินเคียวจิน ใบที่สอง งั้นก็หมายความว่าแพ็คหน้าก็ไม่มีการันตีละ เพราะว่าแพ็คนี้เราได้ ultra ไปใบหนึ่ง ช่างเหอะ ไม่เป็นไร เกินแล้วใบที่สี่แล้วสวีเปอร์เนี่ย สวยละไม่น่าจะเล่นเล่นเลดเดมอนนะเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะว่า นอกจากร่างสกาเนี่ยผมไม่มีตัวใหญ่กว่านั้นอบิสผมก็ไม่มี ผมคงต้องไปหา monster เผ่ามังกร ธาตุมืดมาเล่นละเออใบอื่นเงี้ย พวกบริสเทียลเงี้ยเล่นได้อยู่เบสเทียลเล่นได้ โอเคได้ได้สองใบ แล้วก็มาสุดท้ายละหมดแรงละ ไอ้ทิสตินโอ้โหไม่มีเลยไอ้ทิสติน่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ตัวใหญ่มันด้วยนะไอ้ตัวเอ็กซีดมันอะเออไม่ได้ จะให้เล่นอะไรเนี่ยเออแล้วจะให้เราเล่นยังไง โอ้โหใบที่สองสกาเลสเดมอนสกาใบที่สอง ประเด็นคืออบิสมันไม่ออกอ่ะ เกิน เกินเกินมามากๆ โอ้โหเกินแล้วเกินอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเออซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ซ้ำจนแบบไม่รู้จะซ้ำยังไงละชีวิต โอ้ยบุ๊กอีคลิปนี้ก็ได้จนเบื่อละได้จนแบบเอาไปจัด deck reverse เล่นก็ได้แล้วนะเนี่ย โอ้โหซ้ำ โอ้โห เกินมาเยอะแล้ว เกินมาเยอะแล้วเกินมาเยอะแล้วซ้ำ อ่ะ ถ้ายังซ้ำอีกนะ ให้ตายเหอะซ้ำมากซ้ำมาก อาจจะผมอาจจะต้องย่อยของพวกทิสติน่าหรือเปล่าว่าผมไม่กะจะเล่นนะพวกทิสติน่าเนี่ย เอามาเสริมพวก เลดเดมอน เพราะว่าผมไม่ได้อยากจะเล่นแล้วเราไม่ได้ตัวหลักที่จะเล่นด้วยยังไงก็ไม่อยากเล่นอยู่แล้วทิสติน่า อาจจะเก่งก็ได้แหละทิสติน่าแต่ว่าทรัพยากรมัน อยากให้ผมไปจัดอย่างอื่นน่ะเข้าใจไหม อยากจะจัดเลดเดมอน อยากจะจัดเทพสถิต โอ้โห Absolute Power Force โคคาแพ็ก F ใบที่สอง Red Rage โอเคใบใหม่และใบใบใบที่ผมอยากได้แล้วก็ได้ใบสุดท้ายพอดี โอเค ตามนี้นะฮะ ที่ได้มา จริงๆอ่ะเราควรจะได้ Vision Resonator สามใบเว้ยอันนี้ควรได้สามแล้วก็เราควรที่จะได้ Red Demon Dragon Abyss สักใบหนึ่งแล้วก็ถ้าหากว่าเราจะเล่นทิสติน่าเราก็ต้องได้ตัวนี้อย่างน้อยใบหนึ่งแต่เราไม่ได้ กลายเป็นว่าไอ้ที่มันลงไปหนักๆเนี่ยดันไปโดนไอ้เนี่ยไปโดนไอ้เนี่ยเออแล้วก็ไปโดนไอ้เนี่ยใช่เนี่ยแหละที่มันไปโดนหนักๆของไอ้พวกแล้วก็ไอ้เนี่ย เลดรีบูท คือแบบอยากจะถอนหายใจ ก็ตามนี้ถ้าหากว่าเดี๋ยวผมลองคิดก่อนว่าแล้วกันแล้วฮะว่าจะไปจัดอะไรตอนนี้ผมต้องขอเวลาพิจารณาอีกสักพักเลยถ้างั้นก็การเปิดแพ็คในวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไปสวัสดีฮะ